มีข่าวอย่างสิมารายงานสิมาอัปเดต สำหรับนางเอกเชอรี่ปิยพรเนาะบอกถึงนางเอกเชอรี่ปิยพร สังกัดหมอลำใจเกินร้อย เชอรี่ปิยพรสังกัดหมอลำใจเกินร้อยหลังจากที่มีข่าวดราม่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะช่วงนั้นก็ ล่าสุดประกาศอำลาเวทีจากหมอลำใจเกินร้อยเรียบร้อยแล้ว ประกาศอำลาแล้วแล้วพี่น้องแล้วก็มีการไลฟ์สดพูดถึงการอำลาเวทีวันสุดท้ายวันไหนวันไหนซึ่งเชอรี่ปิยพรถือว่าเป็นนางเอกคนหนึ่งนะที่มีความสามารถ เพิ่นมาถึงแต่ยุคก่อตั้งวงหมอลำใจเกินร้อยก็เข้าสู่ฤดูกาลที่หก เนาะอยู่หกฤดูกาลกับหมอลำใจเกินร้อยก็เริ่มมา สร้างวงแปลงวงหมอลำใจเกินร้อยร่วมกับหัวหน้าบอยสิริชัย ก็ตลอดระยะเวลาหลายปีที่เชอรี่ปิยพรที่สังกัดหมอลำใจเกินร้อยแล้วกะถามว่าใจหายไหมที่เชอรี่ลงจากหมอลำใจเกินร้อยก็ใจหายแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปสังกัดหมอลำคณะใดก็มีการไลฟ์สดอำลาเวทีเรียบร้อยแล้วจากไหนไม่หันก็จะทำข่าวเราจะเอาคลิปข่าวมาให้พี่น้องในเบิ่งว่าเชอรี่ปิยพร นางเอกหมอลำใจเกินร้อยอำลาเวทีไปสังกัดหมอลำคณะไหน
ค่ะ ติดตาม ติดตามต่อไปก็ติดตามต่อไปล่ะค่ะ คนบ่เข้าใจคนด่าก็บ่เป็นหยังดอก หนูก็ขอบคุณนะคะ ที่เขามาด่าแล้วก็เฮ็ดให้ ให้หนูเข้มแข็งขึ้น ทุกอย่างน่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ทุกวันนะทุกคนนะ พี่น้องก็ยังมี ยังอยาก ยังอยากเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่คิดว่าดี แม่นบ่ อ่า หนูไม่รู้หรอกว่าทุกอย่างที่หนูตัดสินใจมันจะดีกว่าที่มันเคยเป็นหรือเปล่า แต่หนูได้เลือกตัดสินใจ ก็คือหนูก็ต้องยอมรับในทุกๆสิ่งที่หนูเลือกนะคะ แฟนคลับมีหน้าที่คันแม่นว่าอยากสนับสนุนหนูก็สนับสนุนต่อไปนะคะ บ่มักหนูไปเว้าให้หนูก็บ่เป็นหยัง หนูก็บ่ได้ว่า ถือว่าหนูเป็น อ่า เป็น หนูเป็นศิลปิน หนูเป็นคนที่ทุกคนสามารถที่สิแตะต้องได้ ที่สิแบบจับต้องได้ เว้า เว้าให้หนู เสียหายปานใดที่ผ่านมา หนูก็บอกตรงตรงเลยว่า มันเฮ็ดให้หนูเข้มแข็งแรง มันทำให้หนูเข้มแข็งมากนะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะทำอะไร ในแบบที่หนูอยากทำได้นะคะ ในแบบที่หนูอยากทำ หนูไม่รู้หรอกว่ามันถูกใจใคร แล้วก็ไม่ถูกใจใคร แต่หนูรู้อย่างเดียวว่าหนูเลือกอันไหนแล้วหนูโอเค โอเคต่อความรู้สึกหนู หนูก็เลือกแบบนั้นนะคะ เหมือนกับหลายๆคนที่เขาก็เลือกในแบบที่เขาโอเคนั่นเอง นะคะ บ่ได้มานั่งเว้าให้ทุกคนแบบว่า ไปโจมตีไผเดะค่ะ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ว่าโทษว่าไผเป็นคนผิด ไผเป็นคนแบบ บ่ผิดหรืออิหยัง มันทุกคนมี มีเหตุผล มีเหตุผลของตัวเองหมดแหละ มีทางเลือกทางเดิน เฮ็ดจั่งซี้มัน เขา คือทุกคนมันต้องคิดอยู่แล้วว่า เออ ทำอย่างงี้แล้วมันจะถูกนะ มัน มัน มันสบายใจ มันสิเฮ็ดให้เจ้าของรู้สึกโอเคนะคะก็เลือกที่สิเฮ็ดทุกคนเลือกที่สิเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของต้องการ หนูก็เช่นกัน หนูก็เลือกสิ่งที่หนูต้องการคือกันนะคะ คนก็สิว่าหนูอั่นเว้าไปแบบเรียกร้องความสนใจ ถูกมาทุกรูปแบบเลยค่ะถูกมาทุกรูปแบบเลย มันบ่แม่นว่าเราจบจากตรงนี้แล้วเราเดินต่อบ่ได้เดะพี่น้องเราก็มีเราก็มีสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ ตรงนี้ก็เป็นเหมือน ที่ให้โอกาสที่ให้ ที่ให้หลายๆอย่างให้ชื่อเสียง หนูบ่เคยเถียงเลยค่ะ หนูบ่เคยเถียงเลยว่าว่าอยู่ตรงนี้แล้วบ่ดีนะคะ หนูไม่เคยเถียงเลย หนูอยู่กับใจเกินร้อยมาให้หนูทุกอย่าง หนูมี หนูมีรถ หนูมีชื่อเสียง หนูมีเงินมีทองให้พ่อให้แม่หนูก็ญ้อนใจเกินร้อย หนูบ่เคยเถียงเลย ญ้อนความเมตตาของอ้ายบอย ญ้อนการสนับสนุนของเพิ่นตั้งแต่ปีแรกจนมาฮอด ณ จุดจุดนี้ที่หนูกำลังสิไปจากตรงนี้นะคะ ไม่ไม่เคยว่าว่าเขาไม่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 ดีนะคะ พี่พี่เขาดีดีดีมากเลย จากที่อยู่มานะคะ แต่อะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราก็เราก็แบบ เฮ้ย มันมันไปไป มันหนักไปบ่ ลางเทื่อมันหนักไปบ่ หนักต่อความรู้สึกเราไปบ่ เราก็ถอยออกมาแค่นั้นเองนะคะ มันไม่ใช่ถอยออกมาหรอก มันใช้คำว่าทางแยกหรือเปล่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ เออ มันประมาณนั้นแหละ มันประมาณนั้นแหละ อืม ก็ทุกคนก็มีเส้นทาง มีทางเลือกให้ ให้ ให้ตัวเจ้าของอยู่แล้วล่ะ แม่นบ่ เหมือนพี่น้องเฮ็ดงาน คันรู้สึกว่ามื้อหนึ่งที่มันแบบ เออ มัน มันต้องเปลี่ยนบ่วะ มันต้องจั่งซั้นจั่งซี้บ่ พี่น้องก็สิตัดสินใจโดยที่ให้เหตุผลของตัวเองเป็นตะตัวตั้งตัวตีจะหาเหตุผลให้ตัวเองอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกนะคะ <laughs> มันเป็นเรื่องปกตินะ ทุกคนหาเหตุผลให้ตัวเอง ซัปพอร์ตความรู้สึกตัวเองอยู่แล้ว ว่าสิว่ามาบ่หนูบ่สงสารเหรอ บ่สงสารกัน คือหนูก็บ่ได้ ทำไมจะต้องแบบสงสารนึกออกไหม เพราะว่ามันหนึ่งคือการทำงาน สองคือ สองคือเราก็บ่ได้ เราเป็นสมาชิกหนึ่งคน แล้วก็บ่ได้สำคัญขนาดนั้น นึกออกบ่คะ บ่ได้ว่าว่าตัวว่าเป็นคนสำคัญขนาดนั้น เพราะว่าวงหมอลำใหญ่ทุกคนสำคัญ การเป็นหมอลำหมู่ต้องเป็นวงเป็นหมู่เป็นคณะมันถึงสำคัญ มันบ่แม่นผู้ใดผู้หนึ่งนะคะที่สิสำคัญที่สุดมันบ่แม่นนะคะ มันมันก็สิบอกว่าเจ้าของเป็นคนสำคัญมันก็บ่บ่ถูกนะคะ มันมันไม่ใช่อ่ะ อืม สิมาบอกว่าสงสารเพิ่นบ่ อืม อย่าใช้คำว่าสงสารกับการทำงานมันไม่ใช่นะคะ มันคือการทำงานเดะนี่ มันคือการทำงาน เราเฮ็ดเงิน เราเฮ็ดงานแลกเงินนะคะ แลกอาชีพ แลกอาชีพ แลกเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อ่า ครอบครัวของเรานะคะ มันก็บ่ผิดเนาะที่สิแบบ มันสิ มันก็บ่ได้ว่าสิ สิผิด เพราะว่าอย่าง อ่า หนูอาจจะบ่ได้ลงตอนที่เขาปิดวงร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนูต้องบอกไว้ก่อนเลย สิบ จริง ๆ แล้วน่ะ สิบห้า น่ะ พี่บอยแจ้งว่าเป็นวันปิดวง หนูก็ยึดวันนี้เลย หนูก็ยึดวันนี้มาตั้งแต่วันนั้น ประมาณเปลี่ยนประมาณสามรอบนะคะ หนูก็เลยยึดวันนี้ แล้วก็เราก็รับงานต่อนี่ หนูก็ต้อง ต้องบอกแฟนๆไว้ก่อนว่า เออ เป็นหยังคือจั่งลงกลางคัน บ่แม่นลงกลางคันเดะค่ะ มันเป็นการตกลงกันไว้อยู่แล้วนะคะ เออ ใช้การว่าลาวงการมากกว่า เออ ถ้าพูดอย่างนั้นก็ได้นะคะ ขอตัวไปนอนแล้วจ้ะ บ๊ายบาย เออ นั่นแหละค่ะ มัน พี่น้องอย่าแบบไปปิดกั้นศิลปินหลาย มันยุคใหม่แล้ว มันหลายๆคนมีหนทาง มี มีการตัดสินใจมากขึ้น มีการตัดสินใจมากขึ้นนะคะ ก็ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ไม่มีใครผิด อ่า ทุกคนทำเพื่อตัวของตัวเองอยู่แล้ว ประสบการณ์ก็จะสอนเราว่า เออ ทางนี้ดีไหม ทางนั้นดีไหม อายุเราก็แบบนึง แบบนึงก็จะช่วยกรองในสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นนะคะ หัวหน้าเพิ่นก็มีเหตุผลที่ต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ มันก็มีความรับผิดชอบต่างกันเนาะ ใช่ค่ะ มีโอกาสก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตเราสู้ๆเพื่ออนาคตเติบโตไปข้างหน้า อ่า ค่ะ มันก็จะประมาณนั้นแหละ นอกจากความ นอกจากว่า เอาคนสิพันคนแล้ว แยกย้ายไปไหนคะ เพิ่งเข้ามา ยังไงในใจก็รักและเข้าใจน้องจะดีที่สุดค่ะ ติดตามตลอด หนูว่าตั้งแต่แฟนคลับ อั่น ทัก อ่า เบิ่งหนูมาตลอดจั่งซี้นะคะ สิเป็นช่วงเวลาที่ดราม่าหรือช่วงเวลาที่สิแบบสนุกสนาน พี่น้องก็น่าสิเข้าใจ เข้าใจเนาะ ว่า ว่าแบบภาวะกดดันของหนูค่อนข้างสูงนะคะ ศิลปินก็มีการย้ายค่ายย้ายวงเป็นเรื่องปกติแต่สู้ต่อไป ใช่ๆ อันนี้ก็เว้าฮอดคนอื่นนำเดะพี่น้อง อย่าไปแบบ อย่าไปคาดหวังกับ เอ่อ คนอื่นหลาย เพราะว่าทุกคนย่อมมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะ รู้ไหมว่าการที่เราแคร์แฟนคลับมันก็มีผลต่อการทำงานเรานะ เริ่มพูดบัดนี้มีแต่แนวใหญ่ๆ ไม่ศูนย์ก็ย้ายไปที่อื่นเขาก็ย้ายกันทั้งนั้นแหละค่ะ แม่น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  ใช่ใช่ทำเพื่อตัวเองน้องดีค่ะสิว่าเห็นหนูเห็นแก่ตัว อันนี้ก็แล้วแต่คนสิคิดเด้ค่ะ แต่ว่าหนูเห็นแก่ตัวก็แล้วแต่คนจะคิด เพราะว่าเราไม่สามารถไปบอกทุกคนได้ว่า เออ หนูไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างนี้ หนูเคย หนูเคย เคยมีความเป็นเด็กที่รู้สึกว่าก็อยากให้คนเห็นเราในแบบที่เราเป็นจริง ๆ นะคะ ในแบบที่เราเป็นจริง ๆ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะ ความเป็นไปได้อ่ะ มันก็ แทบจะห้าสิบห้าสิบด้วยซ้ำ เพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจ คนที่รักในตัวเรามี คนไม่ได้รักในตัวเราก็มี วันที่หกไปทัวร์อยู่ค่ะ การเปลี่ยนสถานที่ทำงานเป็นเรื่องปกติค่ะ เปลี่ยนเพื่อหาประสบการณ์ นี่เห็นไหม มัน มันก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ รักพี่ลี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาเข้าบันหักได้เด้อค่ะ นี่ปักลิงก์ไว้แล้ว รอติดตามเหมือนเดิม เป็นกำลังใจให้หนูไม่อยากให้ทุกคนน่ะ ตั้งคำถาม แล้วก็ตีความไปเองอะไรเงี้ย แล้วก็ เออแบบ ไปโทษคนโน้นคนนี้คนนั้น ไปโทษคนโน้นคนนี้คนนั้น เพราะว่า สุดท้ายแล้ว มันคือกัน <laughs> ไม่จำเป็นจะต้องมีเหตุผล support หรอก ตัดสินใจแล้วก็คือตัดสินใจ ตัดสินใจแล้วก็คือตัดสินใจนั่นเอง หนูตัดสินใจที่จะ ที่จะ อ่า ออกไปจากตรงนี้ก็ให้หนู ได้มีพื้นที่ตรงนี้นะคะ มันนิดนึง อย่าว่าสงสารไผนะ มันไม่ ไม่ใช่การสงสารนะ มัน มันคือการทำงาน มันคือการทำงานนะคะ เขาเข้าใจนะคะ แม่น คือ เฮาไปลามาไหว้ถูกต้อง อันนี้คือเว้าไว้เลย เว้า เว้านำอ้ายแล้วว่าหนูสิไปทำเรื่องอย่างนี้จั่งซี้ในมื้อนี้มื้อนี้ อันนี้เราก็เข้าใจ เรารับรู้แล้วนะคะ อยากเห็นขึ้น